ครับปลั๊กตัวผู้ที่เป็นชนิดยางนะครับ บางคนเราเข้ายากนะครับดันยังไงก็ไม่เข้านะครับ ดัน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 ไม่เข้าทำอย่างนี้นะครับนี่เลย ไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับนี่ครับปึ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับแล้วก็อีกมือนึงก็ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับเอาเข้าทีละข้างนะครับ นี่ครับแล้วก็หมุนเลยครับ กดนะครับเข้า นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นี่ ส่วนวิธีเอาออกนะครับก็ แทงเข้าด้านหนึ่งนะครับ แต่ระวังนะครับอันมันจะทะลุมาใส่มือนะครับนี่อันตรายนะครับ นี่ นะครับ ก็ออก นี่วิธีเอาออกนะครับ เข้าแล้วครับก็เหมือนเดิมครับ กดลงนะครับระหว่างนี้นะครับแล้วก็มือด้านนี้ดันขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนครับ เสร็จครับ เรียบร้อยครับผมเยี่ยม